สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่อง Peach Naja นั่นเองนะทุกคน วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมารีวิวของเล่น ที่เพิ่งซื้อมาจากร้านหน้าปากซอยนะทุกคนเขามีของเล่นทันสมัยมาขายด้วยนะทุกคน โอเคเพื่อให้เป็นการเสียเวลา เราจะมาเล่นกันเลยนะทุกคน โอเค อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเราขอเลือกของเล่นก่อน โอเค อันที่เราเลือกมาก็จะเป็นอันนี้นะทุกคน นี่ อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรนะ ที่ป้อนที่ตักไอติมไหม หรือเปล่า อันนี้เป็นของ นี่ไง เขามีวิธีบอก วิธีการเล่นนะทุกคน อ๋อ คือเขาให้เอาอันเนี้ย เอาช้อนที่เขาแถมมาให้อันเนี้ย อันเนี้ย มาตักเข้ากับตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงรูตรงเนี้ย สอดเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็มีป้อนตุ๊กตาทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะทุกคน ของเล่นทันสมัยหน้าปากซอยนั่นเองนะทุกคน โอเค แกะ ก็แกะแบบง่ายมากเลยนะ อู้โอเค ซึ่งเราก็มีน้องตุ๊กตามาด้วยนะทุกคน น้องช้าง โอเค เรียกไปดีกว่า เราจะมาลองเล่นกันเลยนะทุกคน นี่ไง ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องจับข้างล่าง โอ้ เดี๋ยว ไอติมมันเป็นสีฟ้าแต่ทำไมพอตักมันมันมันเป็นสีส้มวะ เอ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวผิดพลาดกันได้ มาป้อนน้องช้างเลย นี่น้องช้างกินหมดเลย อืม ยำเข้าไป สวบเข้าไปนี่ สวบเข้าไป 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 อืม ไม่ ยำเข้าไป โอเคทุกคน อันนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคนแล้วเลยให้แค่นี้พอ นี่น่ารักมาก โอเคค่ะ อันต่อไปนะคะเราอยากแกะมากที่สุด นั่นก็คือ ทรายวิทยาศาสตร์ อันนี้ไม่ทันสมัยแล้วนะ เพราะว่ามัน มันมีมาตั้งนานละ โอเค เดี๋ยวที่รองก่อนนะ ที่รองเพราะว่าไม่งั้นมันจะหก เอากล้องขึ้น อึ๊บ มาเล่นยังไงวะ ให้ปั้นเหรอ พอเราเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ ไม่ค่อยชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่า อันนี้นะ อันนี้น้องเราซื้อมาฝาก อึ๊บ โอ้ ดูดิ ตอนนี้มีแมวอยากกินนะคนมันกินไม่ได้ ไม่เอา มันร้องแมวใส่แม่อีกแล้ว มันจะเป็นยังไงวะ มันนุ่มมากเลยอะ ซาลามี เอ้ย สายวิทยาศาสตร์นี้อาจจะไม่ใช่ของแท้ แต่ว่า มันนุ่มมากเลยอะทุกคน คืออยากให้ทุกคนได้มาลองจับอะ มันนุ่มมากเลยอะ อันนี้คือเราเลือกมันเป็นสีชมพูนะทุกคน เพราะว่า มันไม่มีสีไหนที่เราชอบเลยอะ ถ้าเป็นสีฟ้าก็จะเอาอยู่แต่ว่ามันไม่มีอะ เจ้าของร้านมันบอกว่ามันหมดแล้ว สงสัยสีฟ้ามันน่า มันน่าจะปั้นดีกว่าสี กว่าสีอื่นๆ ก็เลยหมดเร็ว นี่มันคืออะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อน ทุกคนดูดู นี่ สายวิทยาศาสตร์ มันคือยังไงวะ มันเล่นไม่เป็น ใส่ใส่ใส่ ใส่เข้าไปเลย น้ำ อุ้ย มันคืออะไรปลาหมึกใช่ไหม เออปลาหมึก นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะปั๊มใส่มือให้ดูนะทุกคน อุ้ยมันเปื้อนด้วยนะ หรือว่ามือหรือว่ามือเราเปียกวะ นี่ น่ารักตะมุตะมิ เล็บเรายาวมากเลย มันคือยังไงอ่ะ โอเค จบ จบแค่นี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวของแรกอันอื่นมันจะไม่ได้ ดู <coughs> ความจริงมันมีสลามมาทุกคนแต่ว่า เราซื้อไม่ได้เพราะแม่ไม่ให้ซื้อ เพราะว่าแม่บอกว่ามันติดเสื้อผ้า ก็เลยไม่ให้ซื้อเออฝาหายตัว ฝาหายตัว นี่จะปะ โอเค ต่อไป ก็จะเป็นอันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้นะทุกคน นี่ทุกคน เนี่ยมันคืออะไรนะสลามหรือเปล่า ไม่ใช่ดิไม่ใช่สลาม โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่สลาม อุ้ย น่ารักสวยด้วย ทุกคนดูกากเพชรดิ ดูกากเพชรดิ สวยมาก ดูมือดิ ดูมือดิ เดี๋ยวดู หืมโอ้ สวยมาก อึ๊บ อุ้ย น่ารัก ทุกคนดูกากเพชรไปดิ กากเพชรวุ้งวิ้งเลยอ่ะ สวยมาก น่ารักมากเลยทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ขอ กลับไปกินกับข้าวก่อนนะทุกคนว่าจะหิวข้าวมากเลยอ่ะ โอเค ทุกคน บ๊ายบายนะคะ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็น และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Peach Naja ด้วยนะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เด้งดึงมาก อึ๊บ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ